เอาละครับมายากลของเราที่เกิดจากงานศิลปะนะครับผมก่อนอื่นนะฮะก็ใช้กระดาษสีดำนะครับนี่ต้องใช้สองแผ่นนะฮะแผ่นแรกนะครับให้เป็นซี่ๆพลิกกลับมาแล้วก็วัดดูนะฮะเว้นระยะมา หนึ่งจุดห้า เซน หนึ่งจุดห้า เซน รอบด้านเลย หนึ่งจุดห้า เซน ตีกรอบนะครับ หลังจากนั้นก็วัด หนึ่งจุดห้า เซนสลับกันมาเรื่อยๆครับ ทำเหมือนกันด้านบนด้านล่างนะฮะ มาลากเส้น เราจะเจาะรูช่องที่ไม่เอาตรงนี้เนี่ยนะ ไอ้ที่กากบาทสีแดงเนี่ยเราจะไปเจาะออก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 มามันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับทากาวแปะประกบติดกันทาเป็นรูปตัว ยู อย่างนี้ คือทาทั้งหมดสามด้านที่ขอบเปิดโล่งไว้ด้านหนึ่ง เราไปตัดเอากระดาษสีขาวมานะครับให้ขนาดกระดาษสีขาวเท่ากับช่องตรงนี้นะครับวัดกะขนาดดูนะครับเวลาที่เราสอดเข้าไปเนี่ยมันก็จะสุดช่องที่ตรงนี้ตรงขอบนี้นะ อันนี้นะเราจะวาดเป็นรูปสิ่งมีชีวิตที่ตอนแรกมีชีวิตอยู่ดีๆแต่ว่าเดี๋ยวพอโดนมายากลของเราปุ๊บมันอาจจะโอ้ เปลี่ยนรูปร่างไปกลายเป็นอะไรนะฮะเริ่มจากวาดปากก่อน ปากบุ๊บบุ๊บ แล้วก็ลองล่างโครงเข้ามาดูนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับปลาที่อยู่ในกรง มีครีบพลิ้วไหว ต่อไปก็เดี๋ยวมาระบายสีก็ใช้สีเมจิกเนี่ยนะครับจะให้สีสันสดใสหน่อย นี่นะครับ ได้ปลามาหนึ่งตัวนะครับหลังจากนั้นเราจะขยับปลาออกมาครับ และช่วงที่ปลาหายไปเนี่ย เราจะวาดเป็นก้างปลาแทนครับแต่ที่เราจะวาดก็ต้องวาดให้มันตรงกับตัวปลานิดนึงนะฮะ อาจจะเป็นเบ้าตาโบๆนิดนึง ประมาณนี้นะครับปลาตาย กลายเป็นก้างเลยนะฮะ เป็นการเสกให้เดี๋ยวปลาก็กลับมามีชีวิตแล้วก็กลายเป็นกระดูกอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้การขยับช่วงแรกมันอาจจะฝืดๆนิดนึงนะครับเป็นธรรมดาแต่เดี๋ยวพอดึงเข้าดึงออกบ่อยๆมันก็จะเริ่มแบบโฟลว์ขึ้น เสร็จเรียบร้อยนะครับปลาที่สีสันสวยงามแต่ว่าพอเวลาผ่านไปตึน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 ปลาอยู่ในกรงนะครับผมเฮ้ยปลาตายตรงขอบตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆอยากจะให้มันคล่องตัวกว่านี้นะฮะให้มันมีขอบที่หนากว่านี้นิดนึงอ่ามันก็จะเป็นแบบ สลับกันไปสลับกันมาแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราดึงหลุดไปแล้วเนี่ยการจะใส่เขากลับเข้ามาใหม่เนี่ยมันจะยากนิดนึงต้องค่อยๆนะครับ ก็แนะนำว่าให้เล่นแค่ถอยหลังเดินหน้าถอยหลังวึบปลาตายเดินหน้าปลาเป็น มายากลง่ายๆถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ใช่เป็นปลาหรอน้องๆเป็นตัวอื่นได้ไหมหรือจะเป็นอย่างอื่นเลยก็ได้รถขับอยู่ดีๆอาจจะกลายเป็นเรือ ลองหาจินตนาการของตัวเองดูนะครับว่าอยากจะให้ สิ่งที่เราเอามาเป็นมายากลเนี่ยมันมีรูปอะไรสองรูปสลับกัน